สวัสดีครับ สวัสดีพบกันเป็นประจำครับกับผมลุงเฉียบสับคานค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ครับมีฟุตบอลที่น่าสนใจในหลายต่อหลายคู่ลุงเฉียบคัดสรรมา 7 คู่เหมือนเดิมนะครับต้องบอกว่าค่ำคืนนี้ครับมีคู่ที่น่าติดตามนะครับอย่างทางด้านของแอสตันวิลล่าจะเจอกับสเปอร์ในศึกฟุตบอลเอฟเอคัพรอบ4นะครับแล้วก็มีทางด้านของนาโปลีครับจะเปิดบ้านรับการมีทางด้านของอูดิเนเซ่รวมไปถึงเซบีย่าครับจะเจอกับบาร์เซโลนาในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนด้วยเพราะฉะนั้นครับค่ำคืนนี้บทวิเคราะห์จะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเดี๋ยวลุงเฉียบจัดกันให้สำหรับเมื่อคืนครับใครที่ติดตามในหน้าช่องนะครับเข้า5นะครับนะยกไป 1 แล้วก็พลาดไป 1 ก็ถือว่า happy กันไปส่วนใครที่อยู่ใน Academy หรือว่าในกลุ่มของเฉียบนะครับเมื่อคืนนี้ชุดโครงการ 3 แตก 4 แตกนะครับรวมไปถึงทางด้านของตัว V อย่างบาเยิร์นมิวนิกก็เข้าวินไปตามนัดนะครับรวมไปถึง 2 ตัวเน้นอย่างทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงและก็ทางด้านของยูเวนตุสนะครับก็มากันตามนัดหมดเลยเพราะฉะนั้นครับใครที่ยังไม่มีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันสามารถเข้าไปอยู่กับลุงเฉียบได้เลยครับในกลุ่มเนี่ยมีเพื่อนๆพี่ๆครับ 2,000 กว่าชีวิตนะครับ4กลุ่มด้วยกันเข้ามาได้เลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนแล้วที่สำคัญในกลุ่มเนี่ยยังมีสิทธิพิเศษด้วยนั่นก็คือการคัดฟุตบอลนะครับสูงแรกหรือว่า45นาทีแรกนะครับเมื่อวานนี้คัดไว้ให้7ตัวมา6พลาดแค่ตัวเดียวเท่านั้นถ้าใครอยากได้แบบนี้ครับเข้ามาได้เลยที่ @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ด้านล่างที่เฉียบวางไว้ให้ก็ได้ย้ำนะครับว่าไม่ได้เสียอะไรแล้วก็มีเสื้อสวยๆมอบให้ด้วยรวมไปถึงกิจกรรมอีกมากมายนะครับฝากไว้แล้วกันแล้วมาลุยไปด้วยกันกับลุงเฉียบสุขคานะครับเอาละครับเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราจะไปดูเกมตัว VIP ในกลุ่มของลุงเฉียบสุขคานในค่ำคืนนี้กันนะครับระหว่างแอสตันวิลล่าครับสิงห์พงานเปิดทางด้านของวิลล่าพาร์ครับการมีทางด้านของไก่ในทองท็อตแนมฮอสเปอร์เกมคู่นี้ครับเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมทายผลสกอร์ด้วยในคลิปนี้นะครับว่าจบลงที่เท่าไหร่ใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับเสื้อสวยๆจากลุงเฉียบแสบคานนะครับเราไปดูในส่วนของนะครับ Head to Head กันบ้างครับคู่นี้เคยเจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของสเปอร์ชนะไปนะครับนะ2เกมแล้วก็ทางด้านของวิลล่าชนะไป 3 เกม 2 นัดหลังสุดในสเปอร์ทำผลงานได้ดีครับชนะไปได้ทั้ง 2 เกมฤดูกาลนี้ครับเจอกันนัดแรกที่บ้านของสเปอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกก็เป็นทางด้านของสเปอร์เปิดบ้านชนะไปได้ 4-1 แต่ว่าต้องบอกว่าช่วงหลังมาฟอร์มสเปอร์ก็ไม่ได้ดีนักนะครับแต่ถ้ามองในภาพรวมในเรื่องของ Head to Head ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรส่วนทางด้านของฟอร์มการเล่นครับ5นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านวิลล่าชนะ1ครับเสมอ2แพ้2นัดล่าสุดแพ้กับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ไป 2-0 ส่วนผู้มาเยือนอย่างสเปอร์5นัดหลังพวกเขาชนะ3ครับแล้วก็แพ้ไป2เกมนัดล่าสุดครับศึกฟุตบอลคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดที่2ครับก็บุกไปแพ้กับลิเวอร์พูลไป4-0เลยก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวมต้องบอกว่าสเปอร์ผู้มาเยือนดูดีกว่านะครับในส่วนของนะครับรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้ครับเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าลูกทีมของอูไนเอเมรี่น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมครับผู้รักษาประตูเป็นเอมี่มาร์ติเนสกองหลังมีกามาร่าจับคู่กับคอนซ่าครับส่วนตรงกลางนำโดยยูริตรมันครับจอห์นแม็กกินแล้วก็ทางด้านของแรมซี่รวมไปถึงด้านของโรเจอร์นะครับส่วนหน้าเป้าเป็นโอริเวอร์วัสกินในส่วนของตัวสอดแทรกเนี่ยก็ยังมีทางด้านของนะครับมาคัตแรดฟอร์ดกองหน้าป้ายแดงที่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนะครับก็ต้องดูว่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับฉะนั้นเนี่ยแอสตันวิลล่าครับตัวเต็มเลยนะอยู่กันครบส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างสเปอร์วันนี้พวกเขานะครับน่าจะมาในระบบ 4-1-2-3 นะครับภายใต้การคุมทัพของอังเคพอสเคโตกูกุนซือชาวกรีซก็มันก็ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นหลักๆนะครับอยู่ครบนะครับแต่กองหลังเนี่ยต้องบอกว่ายวบจริงๆเจ็บเยอะมากครับก็นำมาโดยกองหลังอย่างเบนเดวิดครับรวมไปถึงทางด้านของนะครับเปโดปอโรตรงกลางมีทางด้านของนะครับเบนทานกูอีบิซูมาครับเดียนครูเซฟกี้แดนบนมีทางด้านของริชาร์ดิสันและก็ทางด้านของซอนเฮืองมินนะครับคอยยืนไล่ล่าตะข่ายให้กับทีมเหมือนเดิมดูจากตรงนี้ต้องบอกว่าสเปอร์ไปลองเยอะครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บโดยเฉพาะกองหลังด้วยแล้วเกมนี้ครับมันแพ้ไม่ได้ถ้าแพ้นี่ตกรอบเลยลุงเฉียบมองว่าเกมนี้ดูแล้วนะครับนะค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามแถมเป็นคู่ใหญ่เจอกันด้วยนะครับเป็น2ทีมจากพรีเมียร์ลีกเพราะนั้นครับเกมคู่นี้เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้แอสตันวิลล่าครับเจ้าบ้านเป็นต่อสเปอร์อยู่ที่ 0.5-1 นะครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 3-3.5 ลุงเฉียบบอกแล้วครับเกมคู่นี้จะเป็นตัว VIP ในกลุ่มของลุงเฉียบเสียบคานนะครับแล้วก็เข้ากันมาแล้วเนี่ย4วันติดๆแล้วสำหรับตัว VIP เพราะนั้นครับใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมในเกมฟุตบอลคู่นี้รวมไปถึงคู่อื่นที่ลุงเฉียบไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้สามารถเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยอย่างที่ลุงเฉียบบอกครับไม่ได้เสียอะไรนะครับ @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ลุงเฉียบวางไว้ให้ก็ได้กิจกรรมมีให้เยอะแยะเลยทีเดียวครับฝากไว้แล้วกันครับคู่ต่อมาครับเราไปดูเกมระหว่างนะครับพีมัตอาไกจะเปิดบ้านรับการเยือนของลิเวอร์พูลในศึกฟุตบอลนะครับ FA คัพรอบ 4 เหมือนกันเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 4 ทุ่มนะครับในส่วนของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมา 2 ครั้งนะครับนะในศึก FA คัพนี่แหละครับก็เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยชนะไป 1 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่พีมัตเนี่ยไม่เคยชนะลิเวอร์พูลได้เลยก็ถือว่า Head to Head ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่าเล็กน้อยครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านพีมัตอาไกชนะ 1ครับเสมอ 2 แพ้ 2 นัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไป2-1 ก็ถือว่าเรียกความมั่นใจกลับมาได้ก่อนจะเจอกับทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลนะครับส่วนด้านของลิเวอร์พูลครับก็ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยชนะ 4 แล้วก็แพ้ไปเกมเดียวครับนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านถล่มสเปอร์เข้ารอบชิงในศึกคาราบาวคัพไปได้นะครับ4-0 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าลิเวอร์พูลครับดูดีกว่าใน 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมานะครับส่วนทางด้านของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านพีมัตอาไกครับก็มาในระบบ 3-4-2-1 นะครับก็นำมาโดยกองหลังอย่างคลาติดนะครับตรงกลางอย่างด้านของเรนเดลนะครับรวมไปถึงด้านของไบดูส่วนกองหน้าเนี่ยเป็นด้านของบันดูนะครับที่ทำไปแล้ว 3 ประตูกับ 3 แอสซิสต์นะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไล่ล่าตะข่ายให้กับทีมเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นดูจากตรงนี้ต้องบอกว่าพีมัตอาไกมีเท่าไหร่ใส่หมดแน่นอนนะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนครับลิเวอร์พูลลูกทีมของอาร์เนส สล็อตครับมาในระบบ 4-2-3-1 วันนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาไม่ประมาทน่าจะจัดผู้เล่นชุดหลักลงสนามนะครับทางด้านของผู้รักษาประตูอาจจะเป็นอาริซอนแบ็กเกอร์กองหลังมีวเจลฟันไดครับอิบราฮิมาโคนาเต้ตรงกลาง มีกาเวียนเบิร์กจับคู่กับอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์ครับแดนบนมีกักโปโดมินิกสโบสไลน์และก็ทางด้านของโมซาร่าส่วนหน้าเป้าน่าจะใช้เป็นรุยดีแอสหรือไม่ก็ดาวินนูนเยสนะครับก็ต้องดูอีกทีว่าจะจัดแบบไหนนะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบยังมองว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่าชัดเจนครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ลิเวอร์พูลเป็นต่อเจ้าบ้านครับพีมัตอยู่ที่ 2-2.5 กำแพงบนอยู่ที่ 3-3.5 นะครับกำแพงบนนะครับลุงเฉียบมองว่าไปได้3ประตูเกมนี้มีครับพีมัตเป็นทีมที่เสียประตูง่ายแล้วก็กองหลังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ส่วนการไปต่อที่ 2-2.5 เกมนี้ลุงเฉียบยังชอบลิเวอร์พูลมากกว่าถึงแม้ว่าจะต่อเยอะครับแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าผ่านได้เกมนี้ไปเชียร์ลิเวอร์พูลครับบอกเลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูเกมกันโชซิไรอิตาลีครับช่วงเวลา 18:30 น.ครับระหว่างเวเนเซียเปิดบ้านเจอกับไอ้หมาป่าเหลืองแดงครับโรม่าทางด้านของตารางคะแนนเจ้าบ้านครับเวเนเซีย 23 เกมชนะ 3 เสมอ 7 แพ้ 13 มีเพียงแค่ 16 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 19 อยู่รองบ๊วยแล้วก็อยู่ในโซนตกชั้นนะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนครับอย่างโรม่า 23 เกมเช่นเดียวกันครับชนะ 8 เสมอ 7 แพ้ 8 มี 31 แต้มรั้งอันดับที่ 9 นะครับก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าโรม่าดูดีกว่าอยู่แล้วครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา 3 ครั้งในศึกฟุตบอลกันโชสไรอิตาลีครับเป็นทางด้านของเวเนเซียชนะไป 1 เกมครับโรม่าชนะ 1 เกมแล้วก็เสมอกันไป 1 เกมฤดูกาลนี้ครับเจอกันนัดแรกที่บ้านของโรม่านะครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างโรม่าก็เปิดบ้านชนะไปได้2 ประตูต่อ 1 ก็ถือว่า head to head เนี่ยค่อนข้างสูสีกินกันไม่ค่อยลงนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น ตรงนี้ครับถือว่าต้องดูให้ดีเลยเพราะว่าเจ้าบ้านนะครับอย่างเวเนเซีย 5 เกมหลังสุดพวกเขาไม่ชนะเลยนะครับแพ้ 2 แล้วก็เสมอ 3 นัดล่าสุดเนี่ยแพ้อูดิเนเซ่ไป 3-2 ก็ถือว่าผลงาน 5 นัดหลังเนี่ยค่อนข้างย่ำแย่เลยสำหรับเจ้าบ้านนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างโรม่า 5 นัดหลังพวกเขาชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นัดล่าสุดพวกเขาแพ้กับเอซีมิลานไป 3-1 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นครับถ้ามองจากตรงนี้ต้องบอกว่าผู้มาเยือนอย่างโรม่าดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านเวเนเซียนะครับน่าจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับก็นำมาโดยผู้รักษาประตูอย่างราดูครับกองหลังอย่างคันเด้แล้วก็ตรงกลางนะครับก็มีทางด้านของบูซิโอนะครับเปเรสแล้วก็ทางด้านของแดนบนเนี่ยฝากความไว้ที่ฟิราและก็ทางด้านของเยสโบนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนครับอย่างโรม่าน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำมาโดยนะครับผู้รักษาประตูอย่างซาเวล่าครับกองหลังอย่างเนลเซนและก็ทางด้านของเอนดิก้ารวมถึงจารุก้ามันชินี่ด้วยครับตรงกลางมีทางด้านของนะครับคริสตันเต้นะครับอังเคลนินโยแล้วก็สราเมเกอร์ครับแดนบนก็มีทางด้านของหน้าเป้าอย่างอาเตมดอบบิกแล้วก็พวกเปาโรดิบาล่าดูจากตรงนี้ครับต้องบอกว่ารายชื่อผู้เล่นครับดูแล้วโรม่าดูดีกว่านะครับรวมไปถึงประสบการณ์ด้วยฉะนั้นครับเกมนี้เฉียบมองว่าโรม่านะครับภายใต้การคุมทัพของคาริโอรานิเอลี่กุนซือจอมเก่าเนี่ยน่าจะสอบผ่านนะส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของโรม่าครับเป็นต่อเวเนเซียอยู่ที่ 0.5-1 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงบนครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้เวเนเซียไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับน่าจะเปิดหน้าแรกเลยก็ 2 ประตูยืนพื้นลุงเฉียบมองว่ามีลุ้นประตูที่ 3 เพื่อรับประทานเต็มและการส่วนการไปต่อที่ 0.5-1 เกมนี้ลุงเฉียบบอกแล้วครับลุงเฉียบชอบโรม่ามากกว่าด้วยศักยภาพรวมไปถึงนะครับนะรูปแบบการเล่นแล้วก็ฟอร์มการเล่นนะครับลุงเฉียบมองว่าโรม่าดูดีกว่าไปเชียร์โรม่าครับ 0.5-1 บอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลกันโชสไรอิตาลีครับไปดูอีกหนึ่งเกมนะครับระหว่างลาซิโอครับอินซีฟ้าขาวเปิดบ้านเจอกับมอนซ่าเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 3 ทุ่มเตะกันที่สตาดิโอโอลิมปิโกบ้านของอินซีฟ้าขาวลาซิโอนะครับในช่วงของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านลาซิโอ 23 เกมชนะ 13 เสมอ 3 แพ้ 7 มี 42 แต้มรั้งอันดับที่ 6 อยู่ในโซนนะครับฟุตบอลยุโรป ถ้าชนะเกมนี้ได้โอกาสที่จะขยับอันดับนะครับขึ้นไปอยู่ประมาณสักอันดับ 5 เนี่ยก็มีค่อนข้างสูงเลยครับรวมไปถึงอันดับ 4 ด้วย ดูซิว่าเกมนี้จะเป็นยังไงส่วนด้านของมอนซ่าครับทีมอันดับสุดท้ายของตาราง 23 เกมชนะ 2 เสมอ 7 แพ้ 14 มี 13 แต้มเท่านั้นเองนะครับรั้งอยู่อันดับที่ 20 อยู่ในโซนตกชั้นเลยก็ถือว่าย่ำแย่เหลือเกินสำหรับฤดูกาลนี้สำหรับทางด้านของมอนซ่านะครับ ส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดลาซิโอชนะไปทั้งหมด 3 เกมครับแล้วก็ส่งกันไป 2 เกมโดยที่มอนซ่าไม่เคยชนะลาซิโอได้เลยฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกที่บ้านของมอนซ่าก็เป็นลาซิโอบุกไปชนะมาได้ 1-0 นะครับก็ถือว่า Head to Head ต้องบอกว่าลาซิโอดูดีกว่าจริงๆครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านลาซิโอชนะ 3 แพ้ไป 2 เกมนัดล่าสุดบุกไปชนะกายารีได้ 2-1 ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างมอนซ่าครับตามฟอร์มเลยพวกเขา 5 นัดหลังสุดครับแพ้ 4 แล้วก็ชนะได้เกมเดียวนัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับเฮรัสเวโรนาคาบ้านไป 1-0 นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดก่อนจะมาเจอกันต้องยกให้เจ้าบ้านครับลาซิโอดูดีกว่าส่วนทางด้านของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านลาซิโอครับน่าจะมาในระบบเดิมครับ 4-2-3-1 นำโดยผู้รักษาประตูอย่างโพเวเดลครับกองหลังอย่างโรมันเยรี่รวมไปถึงด้านของทาวาเรสตรงกลางครับมีมาเตโอเกนดูซี่ครับรวมไปถึงเดียแล้วก็กัปตันทีมอย่างซักกันยี่นะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยริมเส้นด้านขวาแล้วกันเป็นด้านของไอซักเซนครับส่วนหน้าเป้าครับเป็นกองหน้าชาวเจนไตอย่างด้านของคาสตาเลนอสกองหน้าตัวเก่งก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ลาซิโออยู่ครบเลยสำหรับขุนพลตัวหลักส่วนมอนซ่าเองครับมาในระบบ 3-5-2 นะครับก็นำโดยกองหลังอย่างอีซอฟครับเลโควิสแล้วก็ด้านของปลาซิออสนะครับเป็น 3 ประสานในแนวรับส่วนตรงกลางครับก็มีทางด้านของเบียงโคนะครับนะแล้วก็เปเรราส่วนแดนบนเนี่ยฝากความไว้ที่กองหน้าอย่างโมต้านะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงดูจากตรงนี้ครับมอนซ่ามีเท่าไหร่ใส่หมดแน่นอนครับถึงแม้ว่าจะไปเป็นเกมเยือนแต่พวกเขาต้องการแต้มในทุกๆนัดแต่ว่าเกมนี้พวกเขาต้องบุกไปเยือนอินซีฟ้าขาวลาซิโอซึ่งเล่นในบ้านได้ดีและฟอร์มช่วงหลังก็ดีซะด้วยเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าลาซิโอยังดูเหนือกว่าผู้มาเยือนอย่างมอนซ่าครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ลาซิโอครับเป็นต่อมอนซ่าผู้มาเยือนอยู่ที่ 1-1.5 ส่วนกำแพงบนนะครับอยู่ที่ 2.5 กำแพงบนลุงเฉียบมองว่าเกมคู่นี้ไปได้ครับส่วนการไปต่อที่ 1-1.5 เกมนี้ลุงเฉียบยังมั่นใจลาซิโอมากกว่า 1 ประตูสำหรับพวกเขามีแน่ได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลต้องการ 3 แต้มเพื่อขยับอันดับตัวเองไปอยู่ในโซนพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์อินซีฟ้าขาวลาซิโอบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลกันโชซิไรอิตาลีครับไปดูเกมระหว่างนาโปลีเจ้าบ้านครับจะรับการมาเยือนอูดิเนเซ่เกมคู่นี้คิกออฟเวลา 2:45 ในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านนาโปลีทีมอันดับที่ 1 ของตารางครับ23 เกมชนะ 17 เสมอ 3 แพ้ 3 มี 54 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 1 ส่วนทางของผู้มาเยือนอย่างอูดีครับ23 เกมเช่นเดียวกันชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 10 มี 29 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 10 ก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่านาโปลีดูดีกว่าชัดเจนเลยส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของนาโปลีชนะไปทั้งหมด 3 เกมแล้วก็เสมอกันไป 2 เกมโดยที่อูดิไม่เคยชนะนาโปลีได้เลยนัดล่าสุดเจอกันฤดูกาลนี้ครับเตะกันที่บ้านของอูดิก่อนนะครับก็เป็นทางด้านของนาโปลีเนี่ยบุกไปชนะมาได้3-1 ก็ถือว่า head to head ครับนาโปลีดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านนาโปลีไม่แพ้ใครเลยครับชนะ 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับโรม่าไป 1-1 ส่วนผู้มาเยือนอย่างอูดีครับ 5 นัดหลังพวกเขาชนะได้แค่เกมเดียวเสมอ 2 แพ้ 2 นัดล่าสุด พวกเขาเปิดบ้านชนะเวเนเซียนะครับทีมอันดับรองบ๊วยไปได้3-2 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นครับ 5 นัดหลังสุดต้องบอกว่าเจ้าบ้านครับนาโปลีดูดีกว่าหลายช่วงตัวเลยครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้นะครับสำหรับนาโปลีเนี่ยน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นำมาโดยผู้รักษาประตูอย่างเมเล็กครับกองหลังมีทางด้านของเคซุสจับคู่กับรามานี่แล้วก็แบ็คขวาเป็นดิลอเรนโซแบ็คซ้ายเป็นสปินาโซล่านะครับตรงกลางมีทางด้านของสกอตแม็กโทมิเน่ครับโรบอตกาและก็อองกีซ่าส่วน3ประสานแนวรุกครับเหมือนเดิมทางด้านของดาวิดเนเลสครับรวมไปถึงโรเมอูลูกากูและก็ทางด้านของโปริตาโนก็ถือว่าแผงรุกแผงรับกลางอยู่ครบเลยตัวหลักๆของนาโปลีเพราะว่าพวกเขาไม่มีเกมกลางสัปดาห์และที่สำคัญฟุตบอลยุโรปปีนี้พวกเขาก็ไม่ได้เล่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโฟกัสกับฟุตบอลลีกได้เต็มที่เลยสำหรับลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้นะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างอูดีครับมาในระบบ 3-5-2 นะครับก็นำมาโดยครับกองหลังอย่างคริสเตนเซนนะครับตรงกลางอย่างคลาสตอมโรวิดแล้วก็ทางด้านของนะครับกามาร่าส่วนหน้าวันนี้จับคู่กันระหว่างโตแวงนะครับแล้วก็ทางด้านของโรเลนโซลูก้านะครับกองหน้าตัวเก่งก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆของอูดิก็อยู่กันครบเหมือนกันแต่เกมนี้ครับการบุกไปเยือนนาโปลีที่อยู่ในช่วงที่มั่นใจเนี่ยค่อนข้างลำบากซะเหลือเกินลุงเฉียบมองว่านาโปลีดูดีกว่าชัดเจนครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้นาโปลีเป็นต่ออูดีครับอยู่ที่1ช่วงตัวกำแพงมาบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงมาบนเกมคู่นี้ใครจะไปดูให้ดีนะครับส่วนการไปต่อที่1ช่วงตัวเกมนี้ลุงเฉียบยังมั่นใจนาโปลีมากกว่าได้เล่นในบ้านต้องการ3แต้มเพื่อยึดจ่าฝูงต่อไปฉะนั้นเกมนี้ครับไปเชียร์นาโปลีลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้ครับบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่ศึกบุนเดสลิก้าเยอรมนีครับคู่นี้ก็น่าสนใจครับระหว่างอาเบไลซิกเปิดบ้านเจอกับซังเปาลีเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านไลซิก 20 เกมชนะ 9 เสมอ 6 แพ้ 5 มี 33 แต้มรั้งอันดับที่ 4 อยู่ในโซนยุโรปนะครับส่วนด้านของซังเปาลี 20 เกมชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 11 มี 21 แต้มรั้งอันดับที่ 13 นะครับก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าเบไลซิกเจ้าบ้านดูดีกว่าส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของซังเปาลีเนี่ยชนะไป 3 เกมครับแล้วก็อาเบไลซิกชนะไป 1 เกมเสมอไป 1 เกมฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกครับเตะที่บ้านอาเบไลซิกในศึกเดเบโพคาวครับก็เป็นทางด้านของไลซิกเนี่ยเปิดบ้านชนะไปได้ 4-2 แล้วก็อีกนัดหนึ่งครับบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับนัดแรกเล่นกันที่บ้านของซังเปาลีก็เป็นทางด้านของอาเบไลซิกบุกไปเสมอมาได้ 0-0 ก็ถือว่า head to head นะครับถ้ามองในภาพรวมนะถ้าย้อนกลับไปในช่วงที่อยู่ในบุนเดสลีกา2เนี่ยก็ต้องบอกว่าซังเปาลีดูดีกว่าเล็กน้อยแต่ว่าเมื่อขึ้นมาในลีกสูงสุดก็ต้องบอกว่าทางด้านของไลซิกดูดีกว่านะครับฉะนั้นเกมคู่นี้ลุงเฉียบมองว่าสูสีน่าจะสู้ได้สนุกนะส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับ5นัดหลังสุดเจ้าบ้านนะครับไลซิกชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับยูเนียนเบอร์ลินไป 0-0 นะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างซังเปาลี 5 นัดหลังนะครับพวกเขาแพ้ 2 ชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเอาบวกไป 1-1 นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างสูสีนะถ้าดูจากตรงนี้ใน 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมานะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะได้ลงสนามนะครับเจ้าบ้านไรซิกนะครับน่าจะมาในระบบ 3-4-1-2 นำโดยผู้รักษาประตูจอมเก๋าอย่างทางด้านของกูราซี่ครับแล้วก็กองหลังตัวเก่งอย่างวิลลี่โอบานครับตรงกลางก็มีไฮดาร่านะครับนะรวมถึงฮาวิซิมอนและก็นุสซ่านะครับแล้วก็วิมแบ็กเนี่ยเป็นดาวิดรวมนะครับส่วนหน้าคู่วันนี้เป็นลูอิสโอเพนดาจับคู่กับเบนจามินเซตโกนะครับก็ถือว่าตัวหลักอยู่ครบเลยสำหรับอาเบไลซิกวันนี้มองถึง3แต้มเลยทีเดียวครับส่วนหน้าของซังเปาลี พวกเขาน่าจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับก็นำมาโดยนะครับผู้เล่นหลักๆอย่างชมิดนะครับเนเมนและก็ทางด้านของแซนรวมถึงลิสกาส่วนข้างบนเนี่ยฝากไว้ที่อัลโฟรายานนะครับริมเส้นตัวเก่งก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆของซังเปาลีเองก็น่าจะอยู่ครบเลยครับผู้เล่นก็มีประมาณนี้แหละสำหรับซังเปาลีนะครับเพราะเป็นทีมน้องใหม่แล้วก็เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาด้วยนะครับแล้ววันนี้เจอเกมยากในการบุกไปเยือนอาร์เบไลซิกลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาหวังแค่1คะแนนเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับลุงเฉียบจะมองว่าเจ้าบ้านครับไลซิกดูดีกว่าด้วยทั้งได้เตะในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองแล้วก็ด้วยของคุณภาพของนักเตะนะครับแล้วก็รูปแบบการเล่นเนี่ยลุงเฉียบยังมองว่าไลซิกดูดีกว่าส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ไลซิกเป็นต่อทางด้านของซังพอลีครับอยู่ที่1ช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงบนครับลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับ2ประตูยืนพื้นมีลุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่1ช่วงตัวเกมนี้ลุงเฉียบยังชอบไลซิกเจ้าบ้านมากกว่าครับลุงเฉียบเชื่อว่า1ประตูสำหรับพวกเขาไม่ยากน่าจะทำได้และลุ้นประตูที่2และ3ตามมาแล้วกันเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์เจ้าบ้านครับอาเบไลซิกครับบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเราจะไปกันที่ลาลิก้าของสเปนครับไปดูเกมช่วงเวลาตี 3ดึกสุดเลยนะครับระหว่างเซบีย่าเปิดบ้านเจอกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านนะครับเซบีย่า22 เกมชนะ 7 เสมอ 7 แพ้ 8 มี 28 แต้มรั้งอันดับที่ 12 ส่วนผู้มาเยือนอย่างบาซ่าครับ22 เกมพวกเขาชนะ 14 เสมอ 3 แพ้ 5 มี 45 แต้มรั้งอันดับที่ 3 ตามหลังเรอัลมาดริดครับอยู่เพียงแค่ 4 แต้มเท่านั้นแล้วก็ตามหลังทางด้านของแอตเลติโกมาดริดทีมอันดับที่ 2 อยู่เพียงแค่ 3 แต้มแล้วที่สำคัญครับเกมในวันที่ลุงเฉียบอัดอยู่วันนี้ครับมาดริดจะเตะกับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับตัดแต้มกันเองเพราะนั้นเนี่ยเป็นโอกาสดีของบาร์ซ่าเลยถ้าคว้า 3 แต้มได้โอกาสจะขยับนะครับแซงแอตมาดริดหรือว่าไปจี้เรอัลมาดริดเนี่ยมีค่อนข้างสูงเลยเพราะนั้นมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไง 3 แต้มจะอยู่ที่ใครนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดเป็นบาร์ซ่าครับชนะได้ทั้ง 5 เกมเลยโดยที่เซบีย่าไม่เคยชนะบาร์ซ่าได้เลยฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกที่บ้านของนะครับบาร์เซโลนาก็เป็นบาร์ซ่าครับเปิดบ้านชนะไปได้ 5-1 ก็ถือว่า Head to Head ครับต้องยกให้บาร์ซ่าดูดีกว่าชัดเจนส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านเซบีย่าชนะ 1 เกมครับแพ้ 1 เกมแล้วก็เสมอไป 3 เกมนัดล่าสุดบุกไปเสมอเกตาเฟ่ได้ถึงถิ่นที่0-0ส่วนทางด้านของบาร์เซโลนา5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 4 แล้วก็เสมอ 1 โดยที่ยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดเปิดบ้านบุกไปชนะบาเลนเซียนะครับที่เมสตายาสเตเดียมเนี่ยได้ถึง5-0ในศึกฟุตบอลนะครับโคปาเดเรรอบ 8 ทีมสุดท้ายก็ถือว่าฟอร์มการเล่นครับ5นัดหลังสุดก่อนจะมาเจอกันบาร์เซโลนาดูดีกว่าส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านเซบีย่าน่าจะมาในระบบนะครับ 4-3-3 ก็นำมาโดยกองหลังอย่างบาลเด้ครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างโชและก็ทางด้านของนิเกรสซาอูนิเกรสนะครับอดีตเด็กของเชลซีแล้วก็แอตเลติโกมาดริดแล้วก็แดนบนเนี่ยฝากความไว้ที่ทางด้านของโรเมโลนะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆของเซบีย่าวันนี้อยู่ครบแน่นอนเจอทีมใหญ่ด้วยนะครับส่วนทางด้านของลูกทีมฮันซี่ฟลิกครับอย่างผู้มาเยือนบาร์เซโลนาน่าจะมาในระบบเดียวกันครับ 4-3-3 นำมาโดยผู้รักษาประตูอย่างวอเชียเซตนี่ครับกองหลังก็มีอาราโคจับคู่กับครูบาซี่แบ็กซ้ายเป็นบาลเด้แบ็กขวาเป็นกุนเด้ครับตรงกลางมีคาซาโดครับเปดี้แล้วก็กาบี้ส่วนแดนบน3คนอยู่เหมือนเดิมครับรามินยามาลราฟินยาและก็ทางด้านของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆของบาร์เซโลนาไม่หายไปไหนแน่นอนแล้วเกมนี้พวกเขาต้องการ3แต้มเพื่อไล่จี้จ่าฝูงนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้บาร์ซ่าครับเป็นต่อเซบีย่าเจ้าบ้านอยู่ที่1ช่วงตัวกำแพงมงบนเกมคู่นี้อยู่ที่3ช่วงตัวครับกำแพงมงบนลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับเกมคู่นี้2ประตูยืนพื้นมีลุ้นประตูที่3และ4เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่1ช่วงตัวเกมนี้ลุงเฉียบยังมองว่าบาร์ซ่าดูเหนือกว่าทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการเล่นแล้วก็คุณภาพของนักเตะนะครับลุงเฉียบเชื่อว่า3แต้มน่าจะอยู่ในมือของบาร์ซ่าเพราะฉะนั้นเกมนี้1ช่วงตัวไปเชียร์บาร์เซโลนาครับบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์และก็แนวทางฟุตบอลทั้ง7คู่ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่9กุมภาพันธ์นะครับคู่แรกครับสเปอร์กับแอสตันวิลล่าเกมคู่นี้จะเป็นตัว VIP ในกลุ่มนะครับสามารถเข้าไปรับแนวทางเพิ่มเติมได้เลยรวมถึงคู่อื่นที่เฉียบไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้นะครับบอกเลยสนุกแน่นอนครับแล้วก็ลุงเฉียบมีแนวทางให้ทุกๆคู่เลยนะครับถ้าใครอยากได้ยังไงก็เข้าไปได้เลยที่ @ls77 นะครับฝากไว้ละกันคู่ที่2ครับไปเชียร์ลิเวอร์พูล3โรม่า4ลาซิโอ5นาโปลี6ไลซิก7บาร์เซโลนานี่คือ7คู่ที่เฉียบคัดสรรมาให้นะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันเหนื่อยใจฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแล้วก็ใครนะครับที่อยากจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดหรือว่าติชมนะครับลุงเฉียบเนี่ยคอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกคนแต่ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ